Oh, I'm so tired, but I'm happy.
You're so tired.
<laughs> But I'm very happy.
You are so tired. อยากได้อะไรน่าจะมีหมดเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้อะไรเป็นอาหารเช้าสำหรับวันพรุ่งนี้ครับ อันนี้ก็มีอ่ะ gooseberry ขอหยุดวิดีโอแป๊บนึงนะครับ พอดีมี technical issue นะครับ รูดแล้วไฟเขียวๆแบบนี้นะครับแปลว่าบัตรผ่านนะครับ วงเงินยังไม่เต็มนะครับ เนี่ยครับเราอยู่ในสนามบาสเกตบอลนะครับ เป็นห้องเรียนนะครับ งานไม้นะครับ carpentry นะครับอันไหนที่อยากแนะนำนะ
แนะนำ Veggie Straw
Veggie Straw อันนี้ก็เป็น snack อีกอย่างหนึ่งใช่ไหมนี่นะครับวันนี้เรามาอยู่หน้า Real Canadian Superstore นะครับ เป็นร้านสะดวกซื้อนะครับ ที่อยู่ไม่ไกลจาก main campus ของ Fanshawe กันนะครับ ก็มีสิ่งต่างๆที่มาซื้อได้เนาะเหมือนเรามาบิ๊กซีในไทยแหละ ก็ถึงแม้มันจะเป็นเมืองที่ไม่ได้ใหญ่ หรือเราอาจจะไม่รู้จักอย่างโตรอนโตแวนคูเวอร์แต่มันก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกในนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่า Real Canadian Superstore เนี่ยมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวดูชื่อร้านว่ามันชื่อ Real Canadian Superstore นะครับ นี่นะครับ We got a mission, right, to get breakfast. This is our Filipino friend who we met at Fanshawe College. Hi. หาอาหารเช้ากันดีกว่ากินอะไรกันดี นี่เนาะมันก็เป็นเหมือนบิ๊กซีบ้านเราให้เทียบให้เห็นภาพ ไม่ใช่เป็นเมืองที่แบบเล็กๆ จะหาอะไรที่ต้องการไม่ได้นะครับ อยากได้อะไรน่าจะมีหมดเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้อะไรเป็นอาหารเช้า นี่นะครับเบเกอรี่ก็มีนะครับอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์ก็มีเนาะใหญ่มากนะครับ ห้างเราลอง pan ให้ดู ผลไม้สด เนื้อสัตว์ ขนมปัง อาหารแช่แข็งของใช้เสื้อผ้าอะไรเงี้ยมีให้หมดเลยไม่ต้องกังวลนะครับวันนี้กินได้เช้ากลางวันเย็นเลยนะครับ จานใหญ่มากนี่ครับ อันนี้เป็นแบบพร้อมเวฟนะครับเป็นไมโครเวฟเอาไปเข้าไมโครเวฟแล้วก็อุ่นทานได้เลย อันนี้ก็มีอ่ะ gooseberry ที่นี่เขาเรียกว่า golden berry เพียบเลย อยู่ด้านในของห้างกันเนาะก็ให้ดูว่ามีอะไรบ้างเสื้อผ้ายังมีเลยนะครับ อุปกรณ์ทำความสะอาดของแคมปิ้งก็มีครบทุกอย่างเลยครับครับดูกันว่าเราได้อะไรเป็นอาหารเช้าวันพรุ่งนี้นะครับ อาหารเช้าเป็นมื้อหนักนะครับ มีนี่เรียกว่าพาสต้า
Pasta and meatball marinara Wow.
พาสต้า meatball แล้วก็เรามีขนมติดไม้ติดมือกันนิดหน่อย นี่ที่สาบอกว่าอันนี้อร่อยนะครับ Harvest Snap นะครับ
อันนี้
เป็น snack
ใช่
แล้วก็อันไหนที่อยากแนะนำนะ
แนะนำ Veggie Straw
Veggie Straw อันนี้ก็เป็น snack อีกอย่างหนึ่งใช่ไหม
มันจะมีหลายรสชาติปกติก็กิน original อันนี้เป็นถุงเล็ก
โหถุงใหญ่ขนาดนี้เลย ถุงข้าวสารเลยเนี่ย
เอาไว้กิน2 เดือน
อืม
<laughs> ก็มีรสแบบว่าโรยผงชีสค่ะ cheddar cheese แบบนี้
อืม
หรือว่าจะเป็นแบบ กลิ่นโรสแมรี่กับ olive oil
But Kitchener Waterloo actually is two different cities.
ลอนดอนนะครับเป็นเมืองที่ใหญ่เป็นลำดับที่ 10 นะครับตามจำนวนประชากรของแคนาดานะครับ ซึ่งมีประชากรประมาณ 580,000 กว่าคนนะครับณ ปีนี้นะครับ 2024 เนาะก็เป็นเมือง ที่ขนาดอาจจะเทียบเท่ากับ คิชเนอร์วอเตอร์ลูประมาณนั้นนะครับ ที่เขาเอาประชากรของ 2 เมืองมารวมกันแต่ลอนดอน ของมันเองเนี่ยก็อยู่ประมาณ 580,000 กว่าคนก็อยู่ลำดับที่ 10 ก็ มีงานรองรับอยู่มี medical industry อีกอันหนึ่งที่ เป็น industry ที่สำคัญเพราะว่ามีมหาวิทยาลัย มีโรงพยาบาลขนาดใหญ่นะครับ รวมถึงมหาวิทยาลัย Western University อยู่ในเมืองด้วยนะครับ แล้วก็ มีวิทยาลัยขนาดใหญ่คือ Fanshawe เนี่ยอยู่ตามจุดต่างๆ เปิดสอนหลักสูตรที่มัน ตอบสนองความต้องการของ industry ในย่านเมืองลอนดอนนะครับ นี่คือ Greenhouse ของ Fanshawe นะครับที่ Main Campus นะครับ ดอกไม้ต่างๆที่เราเห็นในวิทยาลัยนะครับ ก็จะมาจาก Greenhouse ตรงนี้นะครับเรียนที่เรียน Landscape เนาะ ออกแบบ Landscape นะครับ หรือเรียน Horticulture เรียนเกี่ยวกับพวกเรื่องของ การเพาะปลูกดูแลนะครับ ต้นไม้ดอกไม้ ก็จะได้ดูแล campus นะครับ ในเรื่องของต้นไม้ดอกไม้ต่างๆ Hallway นะครับ ด้านใน Resident ของ Fanshawe London นะครับ Fanshawe Main Campus ที่ London นะครับ Hallway ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปเนี่ยมันเป็น unit ที่ เราพักเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูว่าเป็นยังไง ก็จะเป็น unit ที่ เข้าไปมี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ1 living room นะครับ แชร์กัน เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในว่าเป็นยังไงครับ เข้าห้องพักที่เราได้ในการมา fam tour ครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นระบบ แบบนี้นะครับ ก็คือใช้คีย์การ์ดเข้าห้องนะครับ ลองสาธิตหน่อยนี่คีย์การ์ดที่จะได้นะครับ
นี่คีย์การ์ดนะคะ นี่ room number เนาะ มีสองใบนะคะ ก็เป็น tap ตรงนี้แล้วเราก็รูด
ก็เปิด นี่เข้ามาดูในห้องกัน ห้องเนี่ยก็จะมี living room แบบนี้นะครับที่มีโต๊ะ มีโซฟา มีทีวีนะครับ แล้วก็มีตู้เย็นด้วยนะครับในตู้เย็น เรามีอาหารเช้าเราซื้อมาเมื่อกี้นะครับ เก็บไปแล้วนะครับพาสต้า มีครัวนะครับเปิดไฟห้องน้ำให้ดูหน่อย ห้องน้ำเป็นอย่างไร นี่ห้องน้ำนะครับก็จะมีโซนแห้งแล้วก็โซนเปียกนี่ shower ในนี้ได้เลย มี ทำน้ำอุ่นนะครับ ในห้องก็จะมี 2 ห้องนอน แล้วก็เฮ้ยมันมี 3 ห้องนอนเลยนะขอคีย์การ์ดใบหนึ่ง อ้าวแล้วเราจะเข้าได้ไหมเนี่ยขอหยุดวิดีโอแป๊บนึงนะครับ พอดีมี technical issue นะครับ โอเคเรามาดูนะครับ ก็เข้ามาแล้วเนี่ย แต่ละคนก็จะมี private entrance นะครับ ก็ต้องรูดการ์ดนะครับ ใช้บัตรเครดิตรูดไม่ได้นะ ต้องใช้บัตรหอพักนะครับ รูดแล้วไฟเขียวๆแบบนี้นะครับ แปลว่า บัตรผ่านนะครับ วงเงินยังไม่เต็มนะครับเปิดไฟห้อง ไฟนี่เป็นแบบหรี่แสงได้ด้วย เออหรี่ได้จริงด้วย นี่เห็นไหม แล้วก็ในห้องนอนมีอะไรบ้างนะครับ มี ที่แขวนผ้านะครับมีที่เก็บกระเป๋าเดินทาง มีเตียงนะครับ แล้วก็มี เฟอร์นิเจอร์ให้ ใช้ เรียน รู้ทบทวนบทเรียน แล้วก็มีวิวนะครับ มีหน้าต่างให้เราได้รับแสง มองบรรยากาศภายนอกได้นะครับ
ใช่
unit หนึ่งมีสี่ห้องนอน
มีเลขติดบอกว่าของเราห้องนอนไหน
อ๋อ นี่มีเลขติด นี่
อืม ในรูม
เดี๋ยวถ่ายกลับด้านก่อน เป็นบล็อกเกอร์มือใหม่นะครับ ขออภัย นี่มีเลข1เนาะ
รูมคีย์เราก็จะเขียนบอกว่าห้องกลาง108แล้วก็ห้องนอนย่อยห้องหนึ่งกับห้องสี่
อ๋อ นี่นะครับ ห้องหนึ่ง แล้วก็อีกห้องหนึ่งเป็นห้องสี่ข้างในก็เหมือนกัน แต่ว่าใน unit เนี่ยมีโมเด็มอินเทอร์เน็ตด้วย นี่โมเด็มอินเทอร์เน็ต แล้วก็มีห้องน้ำสองห้อง ก็คือสองคนน่ะ แชร์ห้องน้ำหนึ่งห้อง ห้องอาบน้ำหนึ่งห้อง ก็ประมาณนี้ครับ ห้องพักของ Fanshawe College ที่ main campus ที่ลอนดอนนะครับ นี่นะครับเราอยู่ที่ Wesley Center นะครับ เป็นฟิตเนสแล้วก็จิมของที่ Fanshawe College นะครับ ทั้งหมด 3 ชั้นนะครับ เป็นจิมที่มีอุปกรณ์มีฟิตเนสครบครันนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันว่าบรรยากาศข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ มีขนาดใหญ่อุปกรณ์ครบมีให้เลือกเล่นหลากหลายตั้งแต่cardio muscle builder นะครับ มีหลากหลาย เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงครับ นี่นะครับ ชั้น 3 นะครับ เข้ามาชั้นหนึ่งก็จะมี ห้องให้อาบน้ำนะครับ ก็มี rock wall นะครับ เป็นห้องปีนหน้าผานะ เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ แต่ว่าในนี้เนี่ยก็จะใช้ได้เฉพาะถ้าเป็นนักเรียนนะครับ staff ก็ใช้ไม่ได้ บุคคลภายนอกก็ใช้ไม่ได้นะครับ ชั้น2นะครับก็จะมีโซนฟิตเนสตามนี้เลยครับ แต่ว่าอาจจะถ่ายไม่ได้ทั้งหมดนะครับ เพราะมีนักเรียนใช้งานอยู่นะ อาจจะให้เห็นได้บางส่วนนะเดี๋ยว pan ให้ดูนิดนึงที่พอจะ pan ได้แบบว่าไม่ให้ติดนักเรียนมากนะครับ แล้วก็ เป็นโซนนี้นะครับ Space สำหรับ ออกกำลังกายเพิ่มเติมปั่นจักรยานนะครับ มีหมดนะครับ weight lifting นะครับ cardio นะครับ มีให้ครบเลยนะครับ ในชั้น 2เดี๋ยวเราไปดูชั้น 3 กันว่าเป็นยังไงครับ นี่ครับเป็นอีกส่วนหนึ่งของ Student Center นะครับ ที่สามารถมาใช้บริการได้สำหรับการออกกำลังกายเนอะอันเนี้ยเป็นในที่เขาตี ลูกบอลกับกำแพงอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ squash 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 อะไรสักอย่างนะครับ ใครรู้คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ผมอาจจะ ลืมคำศัพท์ไปไม่ได้ใช้นานนี้ table tennis นะครับปิงปอง ว่าเป็นอาคารแบบ indoor เนอะกันลมดังนั้นเราก็เล่นกีฬาแบบปิงปองไว้ได้ นะครับ ก็ สามารถที่จะยืมอุปกรณ์นะครับ จากข้างหน้าแล้วเราก็เอามาใช้ได้เลย ไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับ ก็มีบัตรนักเรียนยืมอุปกรณ์นะครับ แล้วก็มาใช้ได้เลย อันนี้เป็นไอห้องที่ใช้ simulation นะใครอยากฝึกตีกอล์ฟแบบ simulation เนี่ย ก็ใช้ห้องนี้ได้นะครับ
For fall is not here.
เนี่ยครับเราอยู่ใน สนามบาสเกตบอลนะครับ เป็น indoor นะครับบาสเกตบอลมี 2 สนามเลยนะครับ จริงๆ ใช้เล่น intramural ก็ได้นะครับ เป็นกีฬาภายในเนาะก็นอกจากบาสเกตบอลแล้วเนี่ยมันมี เน็ตด้วยนะครับ คิดว่าคนน่าจะมาตีแบดมินตันกันภายใน ส่วนใหญ่วิทยาลัยใน North America เนี่ยมันหนาวใช่ไหมแล้วเวลาเราจะออกกำลังกายก็คือเข้ามาจิมในร่มนี่แหละ มันก็มีทั้งบาสมีทั้งแบดมินตันให้เล่นใน indoor ได้บางทีก็เห็นนักเรียนเอาฟุตบอลมาเตะกันเนาะ soccer indoor soccer ก็เป็นไปได้ อาจจะเป็นไปได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับระเบียบของแต่ละวิทยาลัยครับ
I'll try to climb.
ด้านหลังนี้นะครับมี rock climbing นะครับ room นะครับเป็น activity ที่น่าสนุกมากเลยครับ ถ้าเกิดเป็นนักเรียนเนี่ยก็อยากจะมามีโอกาสได้เล่น เดี๋ยวเราดูว่ามันสูงกันขนาดไหนพอดีวันนี้เข้าไม่ได้เพราะว่ามาตอนเช้าแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาบอกว่ายังไม่ให้เข้าเพราะ instructor ยังไม่อยู่นะครับ ด้านหลังนี้นะครับเป็น Student Union นะครับส่วนที่เรียกว่าเป็นอาคารสำหรับนักเรียนนะครับที่ทำกิจกรรมต่างๆนั้นก็จะมี Student Government นะครับ Student Body Association ที่จะ manage funding ของนักเรียนนะครับ manage ชมรมสมาคมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวก magazine นะครับ club association นะครับ funding หรือ encourage การมีส่วนร่วมของนักเรียนเนี่ยก็มาทำกิจกรรมมาใช้ออฟฟิศตรงนี้ได้เนาะ จะพาไปดูด้านในกัน อันนี้มันมี construction ด้วย มีก่อสร้างนะครับ ดังนั้นเนี่ย มันก็จะบรรยากาศ เป็นอีกแบบหนึ่งนะอาจจะไม่เหมือนตอนที่เขาทำเสร็จแล้ว แต่อันนี้คือด้านในนะครับของ cafeteria นะครับ dining hall เดินแบบ indoor ได้
Yeah,
ครับก็
there's a gamers room.
นี่เป็น
So students they can play billiard and just pay $5
ทางต่อมาจากตัว Student Union แล้วก็จิมนะครับ มันก็จะ
$5 for an hour.
เดินไปได้ยาวๆแบบ indoor แบบเราแทบจะไม่ต้องออกข้างนอกเลย นี่เดี๋ยว เราพามาดูตรงนี้กัน
So as you know, Fanshawe is a non-smoking campus. However, it's only play can drink.
เมื่อกี้ที่ถ่ายไปเนี่ยไม่รู้เรื่องตรงนี้รู้เรื่องเลยจะพูดให้ฟังก็คือว่าที่ Fanshawe เนี่ยมีร้านอาหารร้านนี้นะครับ อยู่ในอาคารเลยนะครับ อยู่ภายในวิทยาลัยเนาะที่ run โดยนักเรียนครับหมายความนักเรียนเป็นคนดูแลแล้วก็จัดการเนาะแล้วก็มีเครื่องดื่ม แอลกอฮอล์ขายนะครับแต่ก็ต้อง
Because today during the time, so we cannot
อายุถึงแล้วนะถึงจะดื่มได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันเป็น smoke free campus คือไม่สามารถที่จะ
ask for but if during
สูบบุหรี่หรืออะไรต่างๆ
2 weeks later, we can have a lunch or dinner here.
ได้นะครับแต่ว่าตรงนี้จะเป็นที่ที่ เดียวในมหาวิทยาลัยที่รับการ
It would be nice because the students chef table downtown.
ยกเว้นก็คือในภัตตาคารตรงนี้ของวิทยาลัยครับ
But yeah, it's closed until the summer intake.
ดื่มแอลกอฮอล์ บุหรี่ ก็
I mean May 6th.
จะ ใช้ตรงนี้ได้นะครับเป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะครับที่สามารถจะใช้สำหรับจัดอีเวนต์นะครับ
So it's
หรือ self study หรือทานอาหารที่เราแพ็คมาเนาะก็เป็นอีกหนึ่ง space ที่เพิ่งเปิดนะครับ ให้ใช้งานได้เมื่อปีที่แล้วเองนะครับ 2023 นี่ให้ทายว่าคืออะไรในวิทยาลัย คือ Hair Salon นะครับ สามารถที่จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามทำผมในนี้ได้เนาะหรือว่าเป็นนักเรียนเนี่ยอยู่ที่ลอนดอนนะครับ ก็มาใช้บริการได้นะครับ เป็นซาลอนนะครับ ไว้ทำผมตัดผมต่างๆ ก็มีอยู่ในอาคารของวิทยาลัยเลยเรียกครบครันเนาะ
They are engineering student, they want to do their own projects. Yeah, they can book a room here.
ครับ Maker Space นะครับ เป็นพื้นที่สำหรับ ใช้ทำ project design นะครับ
Yes, just for some small projects.
หรือว่า งานดีไซน์
For each program, they have their own lab.
หรือการออกแบบ prototype ของ
For example, fashion design, they have their own lab
Innovation นวัตกรรมต่างๆนี่คือเขาส่งเสริม
very small one.
Innovation ด้วยนะครับ
Yeah, they maybe the student
นักเรียนที่มีโปร เจกต์ไอเดียในเรื่องของงานดีไซน์ การทำ prototype การออกแบบผลิตภัณฑ์หรือ
they want to try to
service อะไรเนี่ย
design.
ก็มาใช้ห้องนี้นะครับ book ใช้ห้องนี้เพื่อที่จะสร้างเป็นนวัตกรรมแบบจำลองขึ้นมา เอาไปใช้ present เอาไปใช้ให้คนเนี่ยทดลองใช้ได้นะครับเขาก็ส่งเสริมinnovation เนาะด้วยการที่มี innovation village นะครับ เป็น maker space ตรงนี้นะครับ
So right now, I think today is
Alternate ground for coffee.
here they have a competition.
ข้างหลังนี้นะครับคือ Leap Junction นะครับ เป็น Business Innovation Center นะครับหมายความว่านักเรียนที่เป็นผู้ประกอบการหรืออยากเป็นผู้ประกอบการนะมี Business Idea ต่างๆเนี่ยก็มาใช้ห้องนี้ได้นะครับสำหรับการทำ Business Plan การเตรียม Business Project นะฮะเอาไป pitch กับคนที่เป็น Business Incubator เนาะขึ้นมาบริเวณชั้น 2 นะครับ ก็มี Space อีกมากมายนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยมาใช้ได้นะครับ โอ้รู้สึก impress มากเลย ถ้าพูดตามจริง แบบว่ามัน modern อะแล้วก็เหมือนอยู่มหาวิทยาลัยใหญ่ ๆ เลย มี lounge มี ห้องมาให้ทบทวนบทเรียนเนาะ ทำการบ้านทำโปรเจกต์ต่างๆกับเพื่อนได้นะครับ Scanning Printing Machine ก็มีในนี้เนาะ เรียกว่าครบครัน Computer Lab อะไรเงี้ย โอ้คิดว่าน่าเรียน น่าเรียน ห้องที่เรามาใช้ได้เนาะกับเพื่อนๆนะครับทำ group project ทำการประชุมทำการบ้านต่างๆ นี่ใหม่มากขอบอก ดู ใหม่จริงๆนะครับ ทีวีโปรเจคเตอร์มีให้ครบนะ ดูไฟยัง modern มากเลยนะครับ Everyone, what is your one word for Fanshawe College after a campus tour? One word for the campus tour, what do you feel?
Oh, I'm so tired, but I'm happy.
You're so tired.
<laughs> But I'm very happy.
<laughs> You are so tired.
<laughs> Yeah, to introduce Fanshawe to our education partner, and I hope that our student will know more about Fanshawe. <laughs>
Impressed. The facilities are like very big and it's just like an all-rounder. It has everything in the campus. So that's pretty impressive.
Nice. How about you, Carl?
It's great. The students can get the worth of their money that they put in the tuition. Yeah,
Oh.
it's really
For me, is it quite comfortable right now with this chair? <laughs> It's kind of fun. We can just sit and
Customized, it's custom.
yeah, nice. งานแบบ ergonomic นะครับ ที่เราสามารถจะปรับระดับได้เนาะที่นี่ใน computer lab ที่ Fanshawe College ก็มีนะครับ แต่Tim Hortons นี่ไม่ได้มีแถมให้นะครับ อันนี้สาธิตให้ดูโต๊ะเฉยๆนะครับ นี่โหยืนได้เลยเนาะเบื่อเบื่อ หรือว่าอยากจะนั่งก็ กดได้นะครับ
Vitamin one, sometimes stay.
สำหรับน้องๆนะครับที่สนใจเรียนเกี่ยวข้องกับเรื่องของสื่อนะครับ โดยเฉพาะ Radio Broadcasting นะครับ หรือ Journalism เนี่ยก็จะมีที่Fanshawe ให้เรียนเหมือนกันนะครับ มี Radio Station ของตัวเองด้วยครับ ชื่อ X นะครับ เป็น 106.9 นะครับ นี่เป็นบรรยากาศภายในเนอะด้านหน้าเราจะเห็นเป็น Master Control Room กับ New Production Room อันนี้เป็นห้องเรียนนะครับ เราจะเห็นว่ามันเป็นห้องเรียนที่เรียกว่า แบบว่ามีส่วนของ Lecture ให้ทำ Exercise แล้วก็ส่วนที่แบบได้ฝึกปฏิบัติลงมือทำในห้องเดียวกันเลยอ่ะ มันเจ๋งมาก ๆ เลยก็คือ เรียนฝึกปฏิบัติอยู่ในห้องเดียวกันเนาะได้เรียนแบบ hands on จริง ๆ นะครับ
And if you do the weather, you got a
ห้องเรียนนะครับ งานไม้ carpentry นะครับ wood shop ที่ Fanshawe นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนี่บรรยากาศห้องเรียนอันนี้มันเป็นการเตรียมสำหรับ summer class นะมันก็จะอยู่ในสภาพประมาณนี้ครับ ไม่มีการเรียนจริง แต่ที่ว้าวเนี่ยอาจจะ ให้ดูอันนี้
Yeah, it is my first time.
นะครับ ห้อง tool นะครับ ห้องที่เป็นห้องเก็บเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆสำหรับนักเรียนใช้เรียนนะดูแบบว่าว้าวจริงนะครับแบบว่าสุดยอด นักเรียนทุกคนมีอุปกรณ์ใช้แน่นอนนะครับ ก็เป็นงาน skill trade นะครับที่น้องๆที่อาจจะสนใจงานไม้แบบเพิ่งจบม.ปลายอยากทำงานแบบลงมือทำเนาะก็สามารถที่จะเลือกเรียนได้เนาะนี่คืออุปกรณ์ที่เราใช้เรียนแล้วก็เครื่องมือต่างๆนะครับ
So if they cannot finish level 2, they can find something like this one.
Patient นี่นะครับ เป็นห้องเรียนที่มีหุ่นจำลองนะครับสำหรับใครที่อยากเรียน Health Science ไม่ได้พยายามจะทำเสียงให้เหมือนหนังสยองขวัญนะครับ แต่ว่าเป็นห้องเรียนพยาบาลไม่รู้มันเกี่ยวกันยังไงก็พูดไปเรื่อยนะครับ นี่ครับมีหุ่นจริง ๆ ให้เรียนนะครับ อุปกรณ์เหมือนในโรงพยาบาลจริง
Oh, now car is interesting.
ๆเนาะ โอเคครับที่ Fanshawe นะครับก็จะมีตัว International Center นะครับ นักเรียนที่มีคำถามมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ Immigration เนาะไม่ว่าจะเป็น Study Permit Co-op Work Permit PGWP อะไรต่างๆนะครับ นัดออนไลน์ก็ได้หรือจะมาที่นี่ก็ได้นัดมาปรึกษาที่นี่เนาะ Student Advising อยากปรึกษาเรื่องเปลี่ยนโปรแกรมการเรียนเลื่อนเทอมเรียนเปลี่ยนคลาสเรียนหรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวกับการเรียนนะครับ การใช้ชีวิตนักเรียนเนี่ยก็มาที่นี่ International Center เป็นเหมือนบ้านหลังที่ 2 ให้กับนักเรียนต่างชาติเพื่อที่จะช่วย support เรานะครับให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราต้องการในการศึกษาที่ Fanshawe ให้ได้ครับ